สบายดี
สบายด สีบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนมื้อนี้ก็มาอยู่ที่ช่องแม่น้องปาน ชาแนล เนาะมื้อนี้แม่น้องปานสิพาทุกคนไปส่งลูกสาว ปานดาวและลูกอังเปาอยู่โรงเรียน ที่โรงเรียนลูกเข้าเนาะโรงเรียนเป็นโรงเรียนเอกชนเนาะทุกคนเดี๋ยวแม่น้องปานก็จะพาทุกคนไปเบิ่งนำกันเนาะซึ่งว่ามีอีหยังนั่นที่แม่น้องปานเตรียมให้ลูกไปโรงเรียนเนาะก็บ่มีหยังหลายเนาะจะมีเครื่องบนนอนเนาะดูสิเนาะนี่อันนี้ก็จะเป็นมีหมอนแล้วก็มีผ้าห่มเนาะทุกคนอันนี้เนาะอยู่ในนี่มีหมอนแล้วก็มีผ้าห่ม
แล้วก็มี
มีอาหารการกินก็จะมีนี่เนาะ
ไข่ดาว
<laughs> มื้อนี้แม่น้องปานบ่มีหยังก็เลยว่าทอดไข่ให้ลูกเนาะมีข้าวมีของกินเนาะทุกคนส่วนน้ำมันแม่น้องปานจะบ่ได้เตรียมให้เพราะว่าอยู่โรงเรียนเขาก็มีให้กินแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ที่โรงเรียนลูกสาวลูกชายเลยเนาะทุกคนไปกันเลย ไปเจอกันอยู่พุ่นเลยเด้อทุกคนอยู่โรงเรียนลูกสาวลูกชายเลยเนาะทุกคนตอนนี้กลับมาฮอดโรงเรียนลูกสาวแล้วเนาะนี่โรงเรียนของลูกสาวก็อยู่นี่เนาะนี่แม่โรงเรียนลูกสาวที่ว่าแม่น้องปานเอาลูกมาเรียนทุกมื้ออยู่นี่แถวนี้เป็นโรงเรียนชั้นปหนึ่งฮอดปห้าเนาะทุกคนแล้วก็แถวนี้เป็นห้องเลี้ยงเด็กฮอดปเกียมเนาะเขาก็จะเอาเครื่องออกไว้นี่เนาะไปเตรียมไปเอาลูกเขาไปเข้าห้องเรียนเนาะไป
น้ำตา
นี่ก็คือลูกสาวเจนี่เตรียมเอาลูกปานเตรียมเอาอีหยังมีกระต้าเขาก่อนที่เข้าห้องเรียนก็ได้ซื้อขนมก่อนทุกคนเอ้ยฮะอันนี้ไปไว้นี่ไปซื้อขนมเออไปไปเดี๋ยวพาลูกไปซื้อขนมเพราะว่าทุกมื้อมาโรงเรียนต้องได้อันซื้อขนมผ่านด้านกันนะทุกคนฮะ
เพื่อนเป้าฮะ
อ่ากระเป๋า
เฮ็ดในโอ้เสื้อมันใหญ่บาด
<laughs> เอาขนมยังอันนี้ก็คือว่าก่อนก่อนที่เข้าห้องเรียนต้องได้ซื้อขนมทุกคน
เอาเนี่ยให้สองอัน
โดยนมได้เอาบ่
อมให้มันเปื้อนนะ
เท่าไหร่เนาะไปเก็บเองนี่เนาะ
เอาอย่างลูกปาน
สิบของอารันห้าเป็นสิบห้า
อันไหนเอาแต่อย่างเดียวลูก
ไป
เขาสอบบ่มีสอบ
เอ้ลูกปานที่ซื้อโซ่ได้ทุกคนเพราะว่าโซ่ก็หมดแล้วเนาะได้ซื้อใหม่
ได้ยืมมาของ
โดย โดยเอาอย่างอีก โอเคอ่ะไปใส่ถุง
เหยียบอย่างอ่ะ เหยียบโต โอ้ยมันเหยียบที่ตัวเลย เหยียบโตค่ะ ตัวเลย แม่นะ
เอาน้
เออเอามานี่เนาะเป็นเท่าไหร่
เจ็ด สิบ สิบสอง
ทุกคนมาก็ต้องซื้อ
ห้าพัน
พอดีสิบห้าบ่
เออยังอันนี้สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
อ๋อทุกคนเช้านี้หมดสิบเจ็ดพันกีบทุกคน
อ่ะลูก
ไปยักไปห้องมานี่นะเอาเอาเป้า กระเป๋าลูก มาเป้เอาแม่
อ่า อันเดียวอันนี้
ไปไหน
อ่า
เกือบนี้ก็เป็นแต่ซื้อเมื่อละแว่เมื่อใดก็มื้อนั้น <laughs> ถืออันดีหลายก็ ยังแบบไปไปห้อง นี่นะทุกคน ไปแล้วไปเข้าห้องไป ลูกปานเด้อนี่ ตอนนี้ลูกปานก็กำลังสิเข้าห้องเรียนเนาะอันนี้แม่นเพราะว่าเซ็งแล้วแล้วเนาะแต่บ่ทันได้เลื่อนห้องเบิ่ง
ำมันเป็นแทน
ไปเออไปเข้าห้องเรียน เอออันนี้ก็คือว่าลูกปานกำลังเข้าไปในห้องเรียนเพิ่นเนาะเออก็เอาเข้าเอาเครื่องไปเมียนเนาะก็ตาของอันนี้ก็เข้าเอาบ่นอนเข้าไปเมียนในนี้พร้อมเพราะว่าตอนสวยพักเรียนแล้วก็จะเอาวันนอนเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วสาคูก็จะพานอน พักผ่อนตอนสวยเนาะทุกคนเข้าน้ำก็จะเอาเมียนตอนนี้เนาะไป อันนี้อังเปาจะไปเข้าห้องอนุบาล เข้าเป็นอนุบาลเออบ่เป็นอนุบาล อยู่ยังเฮียนอยู่ห้องเลี้ยงเด็กเนาะทุกคนเพราะว่า มาให้แม่จับให้มา ไปอันนี้ลูกปะอังเปาไปเข้าห้องห้องลูกเด้ไปเลย อยู่พุ่นไปซึ่งใดบอกแม่ดู แม่บูฮู้แม่ลืมเลยในห้องลูกอยู่ใส่ นี่สาวครูก็อยู่ฮันเดสบายดีสาวครูได้ลูก เออเพิ่นสบายดีสาวครูเพิ่นเนาะอ่ะปลดเกิบ อันนี้ก็แม่นเวลามาโรงเรียนเนาะฮะอ่ะแม่ไปโรงเรียนก็เด้อคำฮู้เด้อ
โดย
อ่าเข้าหน้าของอยู่ของกินอยู่ใน นี่เนาะเป็นห้องอนุห้องเลี้ยงเด็กเนาะอังเปายังอยู่ห้องเลี้ยงเด็กอยู่นี่นี่ห้องจึงยังเป็นห้องเลี้ยงเด็กเนาะทุกคน ทุกคนตอนนี้แม่น้องปานก็มาส่งลูกฮอดโรงเรียนแล้วเนาะทุกคน เพราะว่า เพิ่นยังบ่ทันได้เลื่อนชั้นเลื่อนห้องให้เนาะเพราะว่าตอนนี้หันอัน ยังบ่ถึงถึงเวลาเพิ่นย้ายเลื่อนชั้นให้เนาะจะเป็นประมาณเดือนเจ็ดต่อเดือนแปดเพิ่นจึงเอาย้ายขึ้นไปปหนึ่งสิเนาะคือลูกป่านนี่ก็ได้เนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้จัดลำดับที่ว่าเพิ่นสิเอาไปติดเส้นเพิ่นสิเอามาติดมื้อใดเนาะเดี๋ยวแม่น้องปานสิถามก่อนเด้อสาวครูอันมื้อใดก็ติดอันนั้นน่ะ มื้ออื่นวะเออเฮ็ดแล้วล่ะวะ
ถ้าบ่แม่นมื้ออื่นก็น่าจะวันจันทร์เพราะว่าเขาเจ้ายัง
เฮ็ดวันแล้วอ๋อโดยพาลุ้นไปนำกันทุกคน เพราะว่าอัน อยากรู้ว่าลูกป่านสิได้ที่เท่าใดเนาะตอนเรียนอยู่อนุบาล อนุบาลสองหั้นนะลูกป่านได้ที่หนึ่งเนาะและมาฮอมาอนุบาลสามนี่บ่ฮู้ว่าลูกป่านสิได้ที่เท่าใดเนาะทุกคน เดี๋ยวท้าลุ้นนำกันเด้อในคลิปหน้านะทุกคน โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้แม่น้องป่านก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องปาน ชาแนล เด้อทุกคน เพื่อให้แม่น้องปานได้มีแรงจิตแรงใจ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า